สวัสดีครับมื้อนี้ Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับ พาพี่น้องมาเที่ยวงานนะครับงานโฮมฮักนะครับ คือเป็นงาน เปิด แหล่งท่องเที่ยว ของอำเภอบ้านไผ่ นะครับเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอบ้านไผ่ก็ว่าได้นะครับผม ของตำบลในเมืองนะครับตำบลในเมืองนะครับ เพิ่นได้จัดขึ้น วันนี้ Nuna พาเบิ่งอิสานกับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ สิพามา เบิ่งบรรยากาศในงานนะครับ นี่คือ ห้วยทรายนะครับชลประทานห้วยทรายนะครับ ชลประทานห้วยทราย ตำบลในเมืองนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศในงานนะครับผม ก็ตาม Nuna พาเบิ่งอิสานมากันแล้วกันนะครับผม ว่าสิมีหยังแน่นะครับผมภายในงานนะครับผม ตามมาเลยครับ
มีแต่ความบันเทิง
ครับผมสวัสดีครับผมโอ้ยขายหยังแน่ครับเนี่ย
นักข่าวที่นี่ละ
นักข่าวครับ
บ่าวหนู เป็นนักข่าวที่เจ้า
ครับ อันนี้
ถามแค่ยิ้มจ้า
ถามแค่อิ่มนะครับโอ้ย
อันพี่อันกินอันซิม
แม่มะลิ
อันนี้อันซิมค่ะ
โอ้เมียนซิมอีกต่างหาก นะครับ
แซ่บอยู่
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนะครับชิม ถามแช่อิ่มน้ำเพลินครับ
จ้า อันนี้เป็นแบบอบแห้งจ้า เขาเฮ็ดแบบนี้แล้วเขามาแกะในออกแล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
อืม
แม่นแกหมูนี่ละ เดียวกันนี่แหละเขาเฮ็ดแบบนี้แล้ว ถุงใหญ่ๆนี่เด้ซ้ำนี่
อันนี้อบน้ำเพิงแล้วบ่ครับเนี่ย
จ้า
อ๋อนี่อบน้ำเพิงแล้ว
ราคาเดียวกัน
แล้วบัดนี้ สมมติเขาขายจังซี่มันแพ็คเท่าไหร่
แค่40 บาทจ้า
40 บาทเนาะ มื้อนี้ก็40หน่วยประกาศหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง นะครับ
จ้องไดนี่จ้า
ช่อง Nuna พาเบิ่งอิสานครับ ผมเป็นคนหนองยาป้อง นี่
บ้านน้องการเลี้ยง
บักขามแซ่เอี่ยมแม่มะลินะครับ
จ้าอันเนี้ย
ทางกลุ่มไม้เนาะอยู่ทางกลุ่มไม้นะครับ
บ้านน้องไอ้ปองหูจักดีจักหลายคนอยู่ดอก
บ้าน Nuna พาเบิ่งอิสานหูจักดีนะครับ <laughs>
อยากออกข่าว
เอาอย่างมาขาย
ออกท่านค่ะ
เอาบักท่าน
ท่านสามรถค่ะ
สามรถคือยังมีหน่อยๆนึงคือว่าพ่อสาม <laughs> แค่มารถเดียวท่านสามรถแต่แค่มารถเดียวครับ <laughs> แมน
ก็จำบ่ได้
ครับผม ไปเรื่อยๆ บรรยากาศในงานนะครับบรรยากาศในงาน นี่เขานะครับเขาข้าวกำข้าวกำ นี่ครับ บรรยากาศในงานนะครับ อันนี้สมยังครับนี่สมยังนี่
ส้มปลาจ้า
นี่ปลาขาวอ๋อสมปลาขาว นี่ครับผลิตภัณฑ์จากชลประทานบ้านเฮานะครับ
ท่าน
ครับ นี่ปลาแดกหรือว่าปลาล่า
อันนี้ ปลาร้าด่วน
ปลาร้าด่วน
อันนี้ปลาร้าบอง
อ๋อนี่ปลาร้าบอง ส้มปลาขาว
ส้มปลาจ้านี่
นะครับ
หน้าตา ชิมได้
อ๋อนี่หน้าตา โอ้ยบักพริกหน่วยแดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ย
ขายจังไหนค่ะห่อละ10 บาทจ้า ของม่วงกวน ก็ได้จ้า
ห่อละ10 บาท
เอาปลาขาวนี่โตมันเขาแล้วตัวเนื้อมัน
นะครับ บรรยากาศในงานนะครับ
เดี๋ยวตัวเนี่ยมันมาบด
อันนี้เป็นพืชผัก อยู่ชลประทานเฮานะครับแล้วก็ดอกดาวเรือง ก็เป็น เศรษฐกิจของหมู่บ้านคือกันนะครับ
รับคนละครึ่งขนาดโทรศัพท์อยู่หน้าหุ่น
อันนี้ยังเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้มีอัน
มีแซลมอนบ่มีแซลมอนบ่
แซลมอนบ่มี
บ่มี <laughs>
แซลมอนเลี้ยงบ้านยังไง
เลี้ยงไว้ท่านใหญ่เนาะ
มีอันนั้นเศษเนื้อหมักเค็มค่ะ
อ๋อเนื้องัวบ่อ๋อเนื้อวัวหมัก
อันนี้เนื้อวัวค่ะ แม่นค่ะ 150 บาทแล้วก็มีหนวดปลาหมึก
นะครับ หนวดปลาหมึก
ปลาหมึกบ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋อหนวดปลาหมึกในชลประทานบ้านเฮานี่แม่นบ่โอ้ครับ
แล้วก็มีปลาร้าปลานิ่นจ้ะ
<laughs> อันนี้ปลานิ่นปลาลาปลานิ่นนะครับ
ปลาร้าปลานิ่น100 บาท1 กิโลแล้วก็ปลาแดดเดียว
แล้วก็ อ๋อ โลละ 100นะครับแล้วก็ มีสลิด นะครับ
โลแล้วก็มีปลาสลิด
ครับขอบคุณหลายๆครับให้คำแนะนำนะครับ ปลาผักอิหยังครับนี่ผักหยังนี่
ค่ะกะหล่ำ
กะหล่ำโอ้ยกะหล่ำยักษ์
จากไร่อัจฉริยกร
<laughs> กะหล่ำยักษ์ครับ
หัวเดียวค่ะหัวแรกปลอดสารเลยค่ะ
ปลอดสาร
ใช่ใช่แล้วก็จากไร่ค่ะอัจฉริยกร เพิ่งเป็นหัวแรกปีนี้
สด บ่โอ
แม่นค่ะ
้
เลยได้มาโชว์
อย่าบอกว่าหัวแรกและหัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับผม โอ้
หลายอยู่ตอนนี้
สวยสวยสวยครับกะหล่ำใหญ่กะหล่ำยักษ์นะครับเอามาโชว์
ชั่วข้างนอก
ในงานนี่กับปลาแดดเดียวป่ะครับปลานิ่นชลประทานบ้านเฮาเนาะ ปลานิ่นชลประทานบ้านเฮาปลาแดดเดียว สมผักนี่ก็ปลูกเองเฮ็ดเอง โอ้ยนะ ซ่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนะครับไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือทอดแล้วนะครับ อันนี้พร้อมที่จะกินแล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับพร้อมกับน้ำพริก
อันนี้น้ำกัญชา
ปลาร้าแซ่บแห้ง นี่ยังนี่ครับ ปลาร้า
กัญชาปลาร้าเสพแห้งค่ะ
บ่
แม่น
อ๋อ ปลาร้ากัญชา
แม่น
แบบใดเนาะบัดนี้ครับ คือกัญชาเป็นตาเฉยๆบ่เป็นโลโก้เฉยๆบ่
บ่ค่ะต้มไส้นี่แหละค่ะ
บ่ เอาอีกละนะครับ
อันไหนค่ะ
กัญชานะครับ
โอ้กัญชาเด็ดแท้เลยค่ะอยู่สวนปู่บ้านสงจานเด้อค่ะ
ครับผม บ่ ผมเห็นนี่ผม แต่ก่อนบ่เคยมีเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นค่ะ วันนี้มันมีแล้วค่ะอันนี้น้ำกัญชาเด้อค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่น้ำกัญชานะครับ เป็น เดี๋ยวนี้มันขึ้นเป็นสมุนไพรแล้วเนาะ
ค่ะสมุนไพรทางเลือก
สมุนไพรทางเลือกนะครับ อันนี้ สรรพคุณแบบใดครับ
อันนี้ผ่อนคลายค่ะ
อ๋อ
แก้คนที่ว่าอ่อนเพลียเมียอีหยังเสีย
หรือว่านอนบ่หลับ
ค่ะนอนบ่หลับ
ขวดเท่าไหร่ครับนี่
ขวด25ค่ะ ว่าเป็นหยังมื้อนี้ประเดิม20
ฮะ
บาทค่ะเขาขายค่ะ
20 โอ้ขวดละ20 บาท25 บาทนะครับ
ตะกี้บ่ได้เด้อค่ะตะกี้นี่เป็นขวดละ30 60 บาทเด้อค่ะ
ครับ
ไปไหนกัน
นี่ครับผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาบ้านเฮานะครับเดี๋ยวนี้มีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ครีมอาบน้ำสบู่จากกัญชานะครับ
เราต้องเอาอันชานั่นออกมาชาชงอ่ะมันเป็น
อ๋อ สบู่ก็มีนะครับสบู่กัญชา
เอามา อันนี้เอาลงเอามาตั้งซ้ำนี่เหรอ
ผลิตภัณฑ์จากกัญชาอันนี้
น้ำมะนาวกัญชาค่ะพร้อมดื่ม
น้ำมะนาวกัญชา
พร้อมดื่มขวดละ25 บาทค่ะ
อันนี้เขาเฮ็ดเองผลิตเองเบิดเลยบ่ครับ
ผลิตเองค่ะอยู่ในศูนย์สปก
บ่ครับ
เอาปลูกแห่งแรกของจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับผมเห็นป้ายอยู่ผมว่าจะขอเขาไปถ่ายได้บ่จักมือ ไปถ่าย
ติดตัดแล้วค่ะติดตัดมืออื่นนี่ค่ะ
อ๋อ บ่ถ้าผมมีเวลาผมจะไปถ่ายลง YouTube นะ
ได้ค่ะ
ได้บ่
ได้ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยว จะไปถ่ายนะครับจะไปให้พี่น้องเห็น กรรมวิธีของเพิ่นนะครับเฮ็ด ผลิตภัณฑ์จาก กัญชานะครับเดี๋ยวนี้กัญชาได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมุนไพรแล้วนะครับทุกมื้อนี้นะครับ
ทางเลือก
เออ
มันสิบ่เมาน้อยจังซี่บ่ได้กินแต่บ่ได้กินโดนแล้ว
ต้องไปหา
บ่ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
อืม
ไหลอยู่ป่าไหลอยู่ โอ้เศร้าแล้ว โอ้ไหลแล้วไหลแล้ว สวัสดีสวัสดีสวัสดี
นะครับ
โอ้ย
น้ำกัญชานะครับน้ำ
หอมขนาด
อืม ครับผมเป็นไงครับ
หอมมากครับ
รสชาติ
หอมครับเป็น
โอ้ยหอม
เดี๋ยวลดความดันนะครับ
อ๋อครับผม นี่ครับผลิตภัณฑ์จาก กัญชาครับสมุนไพร กัญชานะครับ ครับไปเรื่อยๆครับไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ได้ความรู้ครับจากกับ Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับผม อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์กล้วยนะครับกล้วยต่างๆเห็นไหมครับมีกล้วยอย่างแน่ครับเนี่ย
มีกล้วยกรอบแก้วมันกรอบแก้ว
กล้วยกรอบแก้วมันกรอบแก้ว
แม่บ้านทำเองค่ะ
ครับ
ปาปริก้ามันปาปริก้าค่ะ แม่บ้านทำปั๊บแล้วก็ถั่วทอดสมุนไพร
อ๋อ ถั่วทอดสมุนไพรอันนี้เป็นกล้วยป่ะครับมันเป็นมัน
คือมันค่ะมัน
อ๋อนี่มัน
กรอบแก้ว
นะครับ
กล้วยกรอบแก้ว
กล้วยนะครับ
นี่ถั่วทอดสมุนไพร
อ๋อครับ
กะหรี่
กะหรี่พับ นะครับ
กล้วยเค็ม
กล้วยเช่ม
นี่ปาปริก้ามันปาปริก้า
อ๋อ
กล้วยปาปริก้า
กล้วยปาปริก้าโอ้ยมีหลายรสเนาะ
อันนี้ขนมกล้วย
ขนมกล้วย
เป็นขนมสด
มันสิบ่คือข้าวต้มติ อันนี้
3 อัน 10
3 อัน 10อ๋อครับครับ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ อ๋อจากหนองแวงไร่นะครับเนี่ยอ๋อครับผม กลุ่มแม่บ้านจากหนองแวงไร่นะครับ ไปเบิ้งเรื่อยๆครับผม นะครับ พาดบัดนี้บักหอยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หอยยังแน่ครับนี่หอยยังแน่นี่
หอยปังอันนี้เชอรี่ค่ะ
อันนี้เชอรี่
อันนั้นปังสองอันนี้ปัง
โอ้อันนี้ปังปัง ปัง
ปังปัง
หอยปังครับหอยปังนะครับ
เดี๋ยวถางเงินทอด
อันนี้เลี้ยงเองมันว่า
เลี้ยงจ้าเลี้ยง
เลี้ยงเองนะครับ แล้วก็ดอกแค่นะครับ
แค่10 บาทเราเลี้ยงกับปลูกเอง
ปลูกเอง โอ้ยนะครับ
เนี่ย จักแล้วทุกคนต้องหอยปังพอจัก
เอา เดี๋ยวหอยโข่งกับหอยปังอันเดียวกันหรือพวก แม่นวะ
หอยโข่งมันกินใหญ่บาง
บ่
หอยใส่ของหอยหน้า
อันนี้หอยปังหรือหอยโข่ง สรุปแล้วอันนี้หอยปัง ปังคือกัน บัดนี้อ๋อ
ไอ้แล้ว10 บาท
เกียวดาบเกียวดาบมันจะมีสามเลย
อ๋ออันนี้กับปัง
เจ้านี่อีก10 บาท
อันนี้หอยเชอรี่นะครับ ความแตกต่างปังกับเชอรี่
เดี๋ยวสิบอกเด้อ
ปังจะดากแหลม
สี่ขด
ฮะ
ขดจะไม่สี่ขด
บ่ครับ
1 2 3 4แล้วก็ปากจะรี
โอ้
ปากจะรีแล้วก็จะเรียบบริเวณปากจะเรียบ
อ๋อ
ถ้าหอยเชอรี่
เชอรี่
จะมีแค่3ขด
เอาเหรอ
1 2 3แล้วปากตัวนี้จะ บาน
กว้างบาน
ปากบานแล้วก็จะไม่รูตรงนี้ค่ะดูง่ายๆเลย
อ๋อมีหูอยู่ข้าง
แต่ว่า
ข้างแก้ม
แต่ว่าความแสบเพื่อนนี่กรอบกว่า
แม่นครับแม่น
แล้วก็ไม่ต้องเอาตาออกแล้วก็สามารถก้อยกินดิบได้
อ๋อ
เฉพาะมันแพงโลละ100อันนี้โล50 บาท
โอ้เครื่องต่อเครื่องเลยเนาะราคา เออ
แต่ซุมื้อนี้เชอรี่ก็แซ่บกว่านะคันเฮาปรุงเป็นก็แซ่บ
แมนแมนครับแมน ก็ พ่อแก้ขัดบอกไง
จ้า
พ่อแก้ขัดแทน
อันนี้เพิ่นก็บ่กินแล้วนะ
แต่ที่จริงอ่ะตัวนี้จะแซ่บ
การแพร่พันธุ์อันนี้ดีกว่า อันนี้จะแพร่ช้ามากแค่
บ่
นึงสิออกแค่หน้าฝน
อันนี้นะ
ค่ะ แล้วก็ไอ้ไข่มันจะสีขาวอันนี้ไข่สีชมพู
ครับผม
ค่ะ
อันนี้จะออกแค่หน้าฝน
ฝนครั้งเดียว
บ่คือเชอรี่เชอรี่นี่
เชอรี่เบิดมือเว้น
เบิดมือเว้น
เออเบิดมือเว้น
<laughs> นี่หยังเบิดมือเว้นนี่หยัง
ผสมพันธุ์
อ๋อ เอาโอเคครับ เอา
เดี๋ยวจะเป็นเชอรี่หรอกวะ
เออเชอรี่เนี่ยเป็นเชอรี่เพิ่นว่าเฮ้ยเนาะ <laughs> พี่น้องสังเกตนะครับ เออเชอรี่เพิ่นว่าเออเชอรี่มันจะมีหู
มีสามขด
เออมีหูความสามขดนะครับ
รอบปากแล้วปากมันจะยาว
ลักยิ้มมีลักยิ้มนะครับเชอรี่จะมีลักยิ้ม เออเชอรี่มีลักยิ้มนะครับ
โกลเด้น
แต่อันนี้บ่มีนะครับ
อันนี้บ่มี อันนี้จะปากลีบลีปากมันจะลี
เออเนาะ
ไข่มันก็จะสีขาว
ไข่สีขาว
จะแบบขยายพันธุ์ได้ซ่า
แล้วก็
ได้แซ่บกรอบ
อันนี้สี่ขดดากจะสี่ขด ดากจะแหลมเออดากจะแหลม แหลมกว่า
ลีๆนะคะ
เออเนาะข้อแตกต่าง
แม่น
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้ข้อมูลนะครับผม ครับผม
เก็บไว้ทาแน่พี่น้องที่สร้าง
อันนี้เขานะครับ เขาบัดนี้เขามาหาเขาแล้วครับบัดนี้เขาเชี่ยวงูนะครับนี่เขาเชี่ยวงู อันนี้เขายังเนี่ยครับเนี่ย
มันเป็นเขาร่วม14พันธุ์ครับ เป็นการสีแบบ ทั้งเขากล้องกับเขาซ้อมมือ
เนี่ย
ครับ มันมีสองแบบ
เขากล้องกับเขาช่อง
เขากล้องกับเขาซ้อมมือ
โอ้เขาซ่อมมือ
ครับ
อ๋อเขาซ่อมมืออ๋อ
อันตัวสมมุติ
อันนี้
เป็นอันนี้ซื้อพันธุ์มันครับข้าวเหนียวแดงเมืองเลย
ข้าวเหนียวแดงเลย
ข้าวตัวนี้เป็นข้าวเหนียวที่เปอร์เซ็นต์น้ำตาลค่อนข้างต่ำ
อ๋อ
ครับ แต่น้ำตาลต่ำของข้าวเจ้าก็สิเป็นตัวนี้ครับเนี่ยสินเหล็ก เปอร์เซ็นต์น้ำตาลต่ำคล้ายๆกัน
บ่ครับ
คือกัน
มันคือ
ตัวนี้นี่
มีหลายสีเนาะ นี่อย่างเนี้ย
ผักกาลำดวนผักกาลำดวนนี่เป็นข้าวเจ้าของเขมรครับ
โอ้บ่โอ้เขมรเขากินแบบนี้เหรอ
ได้รางวัลชนะเลิศคล้ายๆข้าวหอมมะลิของประเทศไทย
อ๋อครับครับ
ได้เป็นข้าวที่ขึ้นชื่อของเขมร
อ๋อครับ อันนี้ดำๆนี่จ้ะ
ไอ้ตัวนี้เป็นมะลินินสุรินทร์
โอ้
ตัวนี้เขาตัวนี้มีโปรตีนสูงกว่าเขามะลิปกติ2 เท่า
อืม
ครับ
มีโปรตีน
สีสองแบบ
ว่าอีก อันนี้
อันนี้ก็สิเป็นสีเหลืองครับเนี่ย
อันนี้อีหยังเนี่ย
ข้าวเหลืองสร้อยทอง
เหลืองสร้อยทอง
ตัวนี้นี่สิมีสารพวกโฟเลตสูง เหมาะสำหรับคนกำลังท้องครับ
อ๋อครับ ถ้าท้องนี่เหมาะ
ครับ
เหมาะ
ที่มีสารสีเหลืองจะเหมาะ
เฮาก็นึ่งแช่น้ำ นึ่งธรรมดาคือข้าวเหนียวบ้านเฮานี่แม่นบ่
ไอ้ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าครับ
มื้อนี้ ข้าวเจ้าบ่
ครับ
อ๋อ ข้าวเจ้า
ส่วนนอหนูนี่
นอหนูข้าวเหนียว เออ จอจานข้าวเจ้านะครับ พี่น้องสังเกตนะครับ จอจานเนี่ยเป็นข้าวเจ้านะครับ นอหนูข้าวเหนียว มื้อนี้แสดงว่ามื้อนี้ข้าวเจ้าหมด
ครับ
อันนี้ข้าวเจ้า
ตัวนี้ข้าวเหนียว ตัวนี้ข้าวเจ้า
เออ เนาะ
คันข้าว คันเป็นพวกข้าวกล้องนี่ เวลาหุงมันจะแข็งแน่
บ่ครับ
ผสมครับ
บ่
ครับ แต่หรือมันแล้วแต่พันธุ์มัน แต่ว่าประโยชน์สิได้เต็ม
ครับผม
แต่คันเป็นข้าวซ้อมมือเฮาสิกินง่ายแน่ ผสมหน่อยๆ หรือบางเทื่อกินแต่มันเพียวๆ เลยก็ได้ครับ
บ่ครับ
มันสิบ่แข็งปานใด
อ๋อ ถ้าลักษณะนี้เฮาต้องมาก่อนบ่ มาก่อนบ่ จังไปหุง
คล้ายๆ กัน คือ
มาคือข้าวเหนียว แล้วก็จังไปหุง คือหุงได้เลย
มาคือกัน
อ๋อ มาคือกัน
ครับแต่ว่าเพราะมันเป็นคัดสีออกหน่อยมันจะแข็ง
นะครับ อ๋อ
แต่ว่าประโยชน์เขาจะเยอะครับ
อ๋อ ครับ เพราะว่าเฮาเอาสีออกหน่อยแล้วก็คุณภาพของของเมล็ดข้าวเนี่ย
ครับ อยู่เต็ม
เออ จะอยู่เต็ม เต็มกว่านะครับ
แต่คือเป็นข้าวหน่วยเขือเป็นเม็ดน้อยๆ นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวของภาคใต้ ตัวนี้มีคุณสมบัติคือวิตามินอีมันสูงถึง 22 เท่า
บ่ครับ
ของข้าวปกติ
เอาละเด้อ บัดนี้ข้าวหมู่นี้บ้านเฮาบ่เคยมีนะครับ
ครับ เป็นข้าว
บ่เห็น
แปลกๆ นะ
เนาะ เขาเอิ้นข้าวอีหยังก่อ
หน่วยเขือครับ ข้าวเจ้าหน่วยเขือ
หน่วยเขือ อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าคือกัน ตระกูลข้าวเจ้าคือกัน
เจ้า อันนี้ก็เจ้าครับ มะลิดำหนองคาย
โอ้ย
ตัวนี้สิเป็นข้าวเจ้าที่กินคล้ายๆ ข้าวก่ำข้าวเหนียว แต่ว่าเป็นข้าวเจ้า เพราะมันเป็นข้าวลูกผสมครับ
อ๋อ
แต่กินรส กินกับมันจะติดๆ คล้ายๆ
คล้ายๆ ข้าวก่ำข้าวเหนียวบ้านเฮา
ข้าวเหนียว แต่ว่าเป็นข้าวเจ้า
อ๋อ โอ้ ก็สิฮู้ได้ครับว่าข้าวเจ้าเฮามีหลายสายพันธุ์นะครับ อยู่บ้านเฮา
มันมีทั้งเป็นข้าวดั้งเดิมแน่ ข้าวพันธุ์ใหม่แน่ ตัวนี้เป็นข้าวพันธุ์ใหม่ครับ
อ๋อ
ที่กรมการข้าวพัฒนาขึ้น
ครับผม
ส่วนนี้นี่จะเป็นข้าวพื้นบ้านเฮา
เออ
ตัวนี้นี่ เขี้ยวงูนี่เป็นข้าวของเหนือครับ ที่นิยมเอาไปเฮ็ดข้าวเหนียวมูน เป็นข้าวเหนียวนะครับ แต่ว่าจะเม็ดน้อย
ๆ เม็ดน้อย เออเนาะ
เม็ดน้อยคือข้าวเจ้า
เม็ด เออ เม็ดน้อยอ่ะ เม็ดน้อยๆ ยาวๆ
ครับ
บ่อ้วน
มันมักเม็ดใหญ่ๆ นี่ อันนี้ครับ แดงเมืองเลย
โอ้ แดงเมืองเลยนี่
ข้าวพื้นเมืองของจังหวัดเลย
อ๋อ นะครับ ครับ พี่น้องก็ได้เห็นนะครับ ทุกมื้อนี้ข้าวบ้านเฮามีหลากหลายสายพันธุ์แล้วนะครับ มันจะบ่มีแค่ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า หรือข้าวมะลิ ข้าว ขก 5 ขก 10 คือแต่ก่อนแล้ว มันจะแตกแขนงไปนะครับ คือโลกได้พัฒนาขึ้นนะครับ นี่อยู่บ้านใดครับนี่ โทษหลาย
ๆ อยู่บ้านนี่แหละครับ
โอ้ย
แต่ว่าตัวนาปลูกอยู่บ้านเกาะน้อยครับ
โอ้ ที่ปลูกอยู่เกาะน้อย
ครับ
แต่เป็นคนบ้านเฮานี่ บ้านนาโพเฮานะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับข้อมูลดีๆ ครับผมครับ นะครับ โอเคครับผม อันนี้เลี้ยงกล้วยกล้วย แม่นบ่
ฮะ
เลี้ยงกล้วยกล้วยแม่นบ่เนี่ย
จ้า
แต่บ่กล้วย <laughs> เพราะว่ากล้วย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยากค่ะ ทำตามเกษตรกรของเรา
ครับ
มันก็สวยเอง
ครับผม
ปุ๋ยไม่ได้ใส่
นี่ครับ แม่นธรรมชาติครับ
จ้า
นี่คือกล้วยธรรมชาตินะครับ บ่ได้ปรุงแต่งอิหยังมากมายนะครับ ก็เน้นคุณภาพนะครับ เน้นคุณภาพ
จ้า
นี่นะครับ
ลูกใหญ่ลูกโต
นี่ครับ สังเกต แต่ขนาดผักนะครับ ผักยังมีแมงอันเต่าทองยังอยู่เลยนะครับ ปลอดสารนะครับ
ปลอดสาร ปลอดสาร
ครับ นั่นแหละ หลักฐานให้เห็นเลยนะครับ
จ้า
ปลอดสารนะครับ ปลอดสาร โอเคครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ครับ อันนี้เป็นอิหยังครับนี่ ข้าวต้มมัดนะครับ โอ้ย เฮ็ดเป็นตาฮักเนาะ ตะออแตะแอะอยู่ คนก็เป็นตาฮัก นี่ถ้าพูดเป็นตาฮักนะครับ ตะออแตะแอะนะครับ
เปิดหน้ากับพ่อปลายเนาะ
ไหน มีหยังแน่ครับ มีหยังแน่
กระเพาะปลาค่ะ
กระเพาะปลา โอ้ย ตาแซ่บนะครับ กระเพาะปลานะครับ ครับ อันนี้ข้าวต้มนี่ ข้าวต้ม เขาเอิ้นข้าวต้มมัดนี่ เป็นอันเดียวกันกับข้าวต้มผัดบ่ หรือ
จ้า ข้าวต้มผัดล่ะ แต่ว่าเอามัดให้มันได้สวยงามไหมจ้ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ อันนี้เป็นข้าวต้มผัด ข้าวต้มมัดนะครับ
เสียดายจริงๆ ก็ด้วยความยินดี
อันนี้ผลิตภัณฑ์มาจากบ้านใดครับ หรือ
หนองแวงไร่จ้า
อ๋อ ของหนองแวงไร่นะครับ หนองแวงไร่รู้สึกจะมาหลายอยู่นะครับ เห็นอยู่ฝั่งนั้นก็มีนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ
ของพวกเรานะคะ วันนี้นะคะ
นี่มุมหนึ่งนะครับ
งานของเรา
นี่มุมหนึ่งของในงานนะครับ
ที่แรกซึ่งท่านนายก
จะให้ท่าน
ส่วนจังหวัดขอนแก่น
ให้พี่น้องเห็นนะครับ
ไปดูงานตรงนั้นก็คือผักแปลงใหญ่นะคะ
คือ ใยแมงมุม
มีผักแปลงใหญ่
ใยแมงมุมหรือว่าตุงนะครับผม
เป็นสมาร์ทฟาร์มเมอร์นะคะ โดยการสั่ง
นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานนะครับ เอกลักษณ์ของ คนอีสาน
ซึ่งแปลงผักดังกล่าวนั้น เป็นความรับผิดชอบของท่าน
เป็นงานฝีมือของ
แล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่
คนอีสานบ้านเฮา
ท่าน
นะครับ
รองปลัดนะคะ แล้วก็ทาง
เป็นความภูมิใจนะครับ
กำลังรออยู่นะคะ หลัง
บ่ว่าจะเป็น
ที่ท่านนายก
ผ้าขาวม้านะครับ ผ้าขาวม้าหรือว่า
ไปชมผักแปลงใหญ่สักประมาณครึ่ง
หมอนขิดนะครับ หมอนขิดนะครับ หมอนขิด
มาบริเวณงานนะคะ
หมอนขิด
แล้วก็จะลงเรือนะคะ
ต่างๆ นะครับ
ชมห้วยทราย อ่างเก็บน้ำห้วยทราย ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ในตอนนั้นก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการ
จั่งใดก็ Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับ ขอฝากช่อง Nuna พาเบิ่งอิสานไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับผม แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Nuna สิพาไปเบิ่งอีสาน มาเด้อ ให้ฟ้าวไปเบิ่งนำกัน อีสานเฮานี่อิหยังแน่ นำฮีต 12 นำของผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่ เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นพาทำ สิพาไปเบิ่งไปส่องไปจอบไปจวดไปจ้า อีสานเฮานี่มันคักขนาด บ่อึดบ่อยากบ่คือแต่เก่า ไปพุ้นกินปลาขึ้นมาทางพี้ก็ได้กินข้าวกันได้ยินเสียงแคนฮาว ไอ้หมอลำยาวก็ม่วนทั้งคืน สิพาไปเบิ่งอีสาน สิอวดอีสานให้เบิ่ง จะมีแต่ความบันเทิง Nuna พาเบิ่งอีสาน